โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมที่กับวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของอ่าบิวศรน้ำแข็งนะครับว่าบิวนี้เนี่ยมันมีข้อเสียอะไรเนี่ยเพราะว่าตอนผมเล่นมาแล้วเนี่ยคือต้องบอกก่อนนะว่าผมลองเล่นแล้วแล้วก็เห็นข้อเสียหลักๆใหญ่ๆเลยนะครับคือมันตีบอสแรงมากมันนู่นนี่นั่นแรงมากนะครับแต่ข้อเสียใหญ่ๆคือมันเคลียร์มอนช้ามันเป็นบิวที่เคลียร์มอนค่อนข้างช้าแต่ว่าผมกำลังจะปรับเปลี่ยนบิวให้มันแบบค่อนข้างเล่นได้อยู่นะครับว่าเอ๊ะทำยังไงถึงมันจะเล่นได้อะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวถามว่ามันมีข้อเสียมากขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเค ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันนะครับผมขอแนะนำว่าบริษัท PowerPay เป็นบริษัทรับเติมเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะแล้วก็บริษัทเขาเนี่ยเชื่อถือได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดทำการมาตั้งแต่ทั้งหมดหกปีแล้วก็บริษัทเขารับเติมในส่วนของเกมถังซาน สาม ดี และรวมไปถึงเกม UNDECEMBER ด้วยนะครับแล้วก็บริษัทเขาเปิดทำการทุกวันไม่หยุดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันถึงตีสองครึ่งเลยนะครับโอเคมา ในส่วนตัวของการเล่นเนี่ยนะครับเผื่อใครไม่รู้เนาะผมลอง test damage ให้ดูแล้วเนี่ย damage มันโคตรแรงเลยนะครับอันนี้คือตีมอนเลเวลร้อยนะสังเกตว่า damage ประมาณนี้คือมันแบบแรงมากอะนะครับแล้วก็ตอนนี้นะสังเกตว่าเลือดผมเนี่ย สี่พันสองร้อย แล้วแล้วก็กันธาตุผมเนี่ยตอนนี้ผมปรับเปลี่ยนใหม่นะครับกันธาตุเนี่ยเกือบตันหมดแล้วนะสังเกตว่ากันธาตุเนี่ยเจ็ดสิบห้านะครับหกสิบเจ็ด หกสิบแปด สามสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้คือหลักๆเดี๋ยวเหลือแต่สายฟ้าเนี่ยที่มันต้องทำกันธาตุเยอะๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมสามารถลง map tier เก้าบวกเก้าได้แล้วแต่ว่าปัญหาใหญ่ๆจริงๆเลยคือมันตีมอนไม่กลุ่มครับอันนี้คือปัญหาใหญ่เลยคือมันสู้บอสมันทำอะไรได้นะแต่ข้อเสียจริงๆอ่ะคือมันเคลียร์มอนช้าครับอันนี้คือพูดตามตรงเลยถึงเราจะลง map ที่มันค่อนข้างแบบเลเวลต่ำอ่ะสมมติผมลง tier แปดนะ tier แปดยังไม่บวกเลเวลนะคือมันสามารถฆ่าได้แป๊บเดียวครับเออแต่ปัญหาเลยคือมันแบบเคลียร์ช้าจริงๆคือบิวที่มันเอาไว้ตีมอนอ่ะคือมันต้อง มันต้องแบบว่าเร็วกว่านี้ครับเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่เร็วนะมันยิงทีเดียวหายนะเห็นไหม แต่ถ้ามันตีกลุ่มกว่านี้สังเกตว่ามันยิงโดนเนี่ยแล้วมันจะชิ่งก็จริงใช่ไหมครับมันชิ่งปุ๊บแล้วมันโดนตัวหลังแต่ปัญหาหลักใหญ่ๆคือมันชิ่งไปโดนตัวหลังถ้ามันไม่ชิ่งโดนตัวหลังเนี่ยหรือว่าข้างหลังไม่มีใครเนี่ยมันก็มีค่าเท่าเดิมครับสังเกตเห็นไหมมันจะแยกแยกแยกออกไปแล้วก็ไอ้ธนูแยกออกไปเนี่ยถ้ามันโดนมอนนะแค่ตัวเดียวมันก็จะหายไปเลยมันไม่ได้ทะลุเหมือนธนูทะลุอ่ะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าธนูเจาะเกาะทะลุเนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งในธนูที่ปัจจุบันก็ยังใช้ได้นะครับนะอันนี้คือข้อเสียของมันเห็นไหมสังเกตว่ามันก็จบมอนเร็วครับแต่ว่าโอ้โหแบบเนี่ยเห็นไหม คือมันต้องแบบนั่งเดินตีแล้วก็แบบรอให้มันแบบไอ้มอนข้างหลังอะตายแหละแต่มอนข้างๆมันไม่ตายไงใช่ไหมเห็นไหมมันก็เลยค่อนข้างผมว่าช้ากว่าเดิมนะเล่นปั่นไอตัวปั่นสายฟ้า damage ไม่ได้แรงเท่านี้ครับแต่ว่ามันก็ยังรู้สึกว่าเคลียร์มอนได้เร็วกว่านี้ก็คือเดินผ่านแล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใช่ไหมแต่ว่าปัญหาเลยเนี่ยเคลียร์มอนช้าครับตีบอสเนี่ยเร็วแป๊บเดียวตายครับบอสคือแบบกระจุยอ่ะ แต่เดี๋ยวผมจะลองไปแก้บิวแก้อะไรดู อันนี้คือข้อเสียหลักๆ คือผมเอามารีวิวเนี่ย เพราะว่าลองเล่นจริงแล้วก็ลองเปลี่ยนบิวเป็น skill สีแดงทำลิงก์นู่นนี่นั่นคือมันค่อนข้างครบแล้วนะ แต่มันก็ยังมีข้อเสียตรงมันไม่สามารถเล่น skill มัน pure ๆได้นะ มันเอาไว้ตีบอส raid pure ๆได้ครับ skill อะแต่ว่าถ้าจะเอาแบบว่าเอาไปเคลียร์มอนลงดันด้วยเนี่ย จะต้องทำไอตัวที่มันเป็นเอ่อ skill link ที่มันเชื่อมอะแล้วให้อีก skill หนึ่งออกด้วยอะเออต้องเป็น ซี โอ ซี แบบนั้นครับ ถึงจะแบบเร็วอะไรประมาณเนี้ย ถึงอันนี้ผมจะยังไม่ได้แบบว่ายิง เก้า นัด สิบ นัดนะ ตอนนี้ผมยิงผมยิง เจ็ด นัดใช่ไหม แต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังเคลียร์ช้านะครับ สังเกตว่ามันก็ยังเคลียร์ช้าอยู่ดีสำหรับในความคิดของผมนะ เห็นไหมผมก็ยังมองว่ามันค่อนข้างเคลียร์ช้า แต่ถามว่าเร็วไหมมันก็ถือว่าเร็วครับ ยิงทีเดียวตายอะไรประมาณเนี้ย ก็ยังเร็วแบบเร็วกว่าเดิมเยอะอะเร็วกว่าไอบิวสายฟ้าอยู่นะ แต่ว่าสายฟ้าคือมันดีตรงมันปั่นไปได้เรื่อยๆไง มันไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องมานั่งรอเราเห็นไหมอันนี้คือแบบมันต้องยิงตัวข้างหน้าแล้วมันให้โดนตัวข้างหลัง แต่ถ้าโดนตัวข้างหลังเนี่ยมันไม่โดนเนี่ยมันก็เท่านั้นเห็นไหมถ้าตัวข้างหลังมันอยู่ข้างๆอย่างเงี้ย สมมติมอนอยู่ข้างๆอย่างเงี้ย มันจะโดนตัวหน้าแล้วไปโดนตัวหลัง แล้วมอนข้างๆจะไม่โดน เห็นไหมเนี่ยผมต้องมาเดินไล่เดินยิงไปอย่างเงี้ย เห็นไหมเออ มันเสียเวลามากเว้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องหาบิวที่ทำให้ตัวของ skill เนี้ยตีหมู่ มันจะมีอยู่สอง skill ที่ผมเห็นหลักๆ แล้วค่อนข้างดีก็คือไอ้บิวระเบิดพื้น อ่ะบิวระเบิดพื้นน้ำแข็งนะครับ แล้วก็บิวอ่าบอลน้ำแข็ง หลักๆตอนนี้เลยคือจะเห็นอยู่แค่สอง skill ที่รู้สึกว่าค่อนข้างโอเคอะไรประมาณนี้นะ เออ นะครับ ตอนนี้เนี่ยคือการท่งการธาตุมันทันแหละ สังเกตคือยิงบอสแป๊บเดียวร่วงนะครับ เนี่ยดูดิ ดูดูเลือดบอสครับ แป๊บเดียวครับ เห็นไหม คือเลือดบอสนี่หายเป็นข้อนะ เนี่ยเร็วมากครับ คือมันเร็วแบบเร็วมากๆจริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือถ้าถามผมอ่ะ เหลือแต่ตีกลุ่มครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องเล่นการปรับเปลี่ยนนะ อาจจะต้องเล่น ซี โอ ซี เนี่ยไปใช้ gem นี้ นะครับใช้ gem นี้นะครับในการเล่นนะ แล้วก็อาจจะลิงก์กับ skill อีกสอง skill ที่ผมคิดได้ก็คือ skill นี้นะครับ อันนี้คือระเบิดพื้นนะ เนี่ยครับ เมื่อเรายิงไปแล้วพื้นมันจะระเบิดปัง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 เข้าใจไหมครับ แล้วก็อีก skill หนึ่งที่ผมคิดได้ก็คือตัวนี้ ผมน่าจะเล่น skill นี้นะ เพราะว่า skill นี้เนี่ยสตรีมเมอร์เกาหลีเขาก็เล่น ก็คือเอามา ซี โอ ซี กันเลย ก็คือแบบยิงแล้วก็แบบบึ้ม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 ออกอะ่ะ พูดง่ายๆคือ skill นี้เนี่ย แล้วก็ skill นี้เนี่ยมันจะช่วยให้ตัวของเราเนี่ยยิงแล้วแบบว่ามันมี damage หมู่ขึ้นมา ไม่ได้แบบยิงแล้วก็แบบทะลุหลังอย่างเดียวอะเข้าใจไหมยิงแล้วทะลุหลังมันก็แบบไม่โดนตัวข้างๆ skill พวกเนี้ยมันจะสามารถทำให้เราแบบว่าระเบิดมอนข้างๆเนี่ยโดน damage ได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ติดแช่แข็งแล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะสังเกตนะครับถ้าติดสถานะหนาวสั่นเนี่ยนะครับนะศัตรูหนาวสั่นเนี่ยทำ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสอง skill เนี่ยเอามาใช้ร่วมกันได้แล้วก็จะมี skill นี้อีกแต่ว่ามันเป็น skill ระดับสีทองนะเนี่ยครับนี่ถ้าเอามาลิงก์กันเนี่ยแบบโอ้โหฝนตกรัวๆนะครับเออหลักๆแล้วเนี่ยผมมองว่าน่าจะประมาณนี้นะ skill นี้เล่นได้ไหม อันนี้ก็ไม่ค่อยน่าเล่นนะ มีสาม skill ครับ คือมี skill นี้ มี skill นี้ แล้วก็มี skill นี้ หลักๆ เดี๋ยวผมจะลองแก้บงแก้บิวแล้วเอามาให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า เอ้ย พอตอนแก้บิวแล้วเนี่ย สกง skill มันเป็นยังไงนะครับ อัพอะไรบ้าง นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป เดี๋ยวผมจะไปรีโซนิกแอคเอ่อ อัพใหม่อยู่นะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวเข้าตัวเท่าไหร่นะครับ ผมอาจจะมาอัพฝั่งตรงนี้นะ เพราะว่าฝั่งตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าอัพแล้วไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มันบวกค่าสถานะแค่บวกหนึ่งบวกสองอ่ะ กลายเป็นว่ามันโอกาสมันน้อยมากในการใช้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมว่าเอามาบวกตัวที่มันเป็นแบบว่าเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความโจมตีธาตุเป็นเปอร์เซ็นต์เลย มันน่าจะดีกว่าไงหลักๆ คือเอาไปอัพอย่างอื่นดีกว่านะพูดง่ายๆนะครับ อย่างน้อยก็คือเอาไปอัพอย่างอื่นเลย เอาไปอัพหนอนแมลงก็ได้ เพราะว่าหนอนแมลงตอนนี้เนี่ยพละกำลังแล้วก็ว่องไวของผมเนี่ยเอ่อมัน สองร้อย แล้วสามารถอัพบวก damage projectile ได้ตอนนี้นะ แล้วก็ถ้าในส่วนตัวของอ่าไหวพริบผม สองร้อย เนี่ยสามารถอัพตัวนี้ได้ต่ออะไรประมาณนี้เออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังจะทำให้ตัวของ status เนี่ยเป็น สองร้อย ทั้งหมดนะครับ สังเกต status ของผมนะ คือมันต้องเปลี่ยนบิวบ่อยพอสมควรนะ เห็นไหมพละกำลัง สองร้อย ว่องไว สองร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ไหวพริบเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบอ่าเหลือทำของบวกไหวพริบอย่างเงี้ย ถึงจะสามารถใช้ไอตัวสถานะอันนั้นได้ หลักๆ คือก็จะประมาณนี้แล้วกัน อันนี้คือข้อเสียที่ผมลองเล่นมา แล้วก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูแล้วกัน คือมันเคลียร์ map ช้านะมันตีบอสแรงก็จริงแต่มันเคลียร์ map ช้าเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำให้ปรับเปลี่ยนแล้วให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันแรงขึ้นมันดีขึ้นเนี่ย ผมว่าน่าจะต้องบวกไอตัวของ skill ช่วยเพิ่มที่มันดำ damage แบบวงกว้างอ่ะทำให้มันเคลียร์มอนง่ายอะไรประมาณนี้หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อแรงใจด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ